สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบเรียนนะครับ เรียนแบบตามลำดับขั้นตอนนะครับ อย่างเช่น เรียนบทที่หนึ่งก่อนถึงจะไปบทที่สองได้ เรียนบทที่สองก่อนถึงจะไปบทที่สามได้นะครับ อันนี้ก็เขียนโดย PHP นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MySQL นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ แอด Line@ มานะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆนะตัวอย่างคร่าวๆเฉยๆนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็มาพูดคุยกันได้ครับ หรือว่าอยากให้เขียนโปรแกรมอะไรก็คุยกันได้นะครับ เอามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ อันนี้เขียนให้ดูคร่าวๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นบทเรียนครับ บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่นี่ครับ ตอนนี้มันมีแค่สี่บทนะครับ แต่ผมจะเพิ่มบทที่ห้าก่อน โอเคครับ มาเพิ่มบทที่ห้านะผมใส่บทที่ห้าลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้บทที่ห้านะครับลำดับบทเรียนคือบทที่ห้านี่ผมเพิ่มแล้ว เห็นไหมครับว่ามีบทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่แล้วบทห้าแต่บทห้ายังกดไม่ได้ เพราะว่ายังไม่เรียนจบจากบทที่สี่โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมครับถือว่าเรียนบทที่สี่จบแล้วกดจบบทเรียนบทที่สี่นะครับกดจบบทเรียนบทที่สี่ไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกดจบบทเรียนบทที่สี่แล้วก็ผมทำไว้ก็คือให้แบบ refresh หน้าสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็กด F5 เห็นไหมครับว่าบทที่ห้าจะเข้าเรียนได้ครับ ก็ทำงานประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับสำหรับระบบนะบทเรียนออนไลน์ครับ เรียนแบบตาม step นะครับ ถ้าสนใจก็พูดคุยกันได้ หรือจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็พูดคุยกันได้ครับ ก็แอดมาที่ Line@ นะครับ